เตรียมโต๊ะไหว้สารทจีน ไหว้บรรพบุรุษคุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยาย พรุ่งนี้มารวมกันรับประทานอาหาร มีเป็ดมีไก่มีขนมหวาน อันนี้คือเตรียมไว้ ขนมถ้วยฟู จัดเตรียมสถานที่
ก็ถ่ายใหม่ ถ่ายสวยอ่ะ นี่ถ้าโกปิกออกมานี่บันเทิงนะใช่ปะ
ไม่ มันไม่ได้ดื้อขนาดนั้นหรอกเฮ้ยไปว่าตะโกปิ
บันเทิงเลย
สงสารมัน
บันเทิงเลย
นี่คือเห็ดหอมแห้งค่ะ แช่ไว้ ต้องแช่ค้างคืนค่ะ เพื่อให้มันนิ่มค่ะ ส่วนขิงนี่ก็จะเอามาต้ม ต้มแล้วก็จะลวกกระเพาะปลาไม่ให้มันคาวค่ะ อันนี้คือกระเพาะปลาที่เราล้างแล้วทำความสะอาดแล้ว เราจะเอามาลวกค่ะ ลวกใส่น้ำที่เราจะต้มขิง แล้วก็เอากระเพาะปลาลงมาลวก ก็จะมีขิงมีกุ้งแห้งด้วยค่ะ ที่จะมาทำปิงทะเลต้มกระเพาะปลาค่ะ อันนี้ก็คือปิงทะเลค่ะ ที่เขาทำความสะอาดแล้วเราจะมาล้างอีกค่ะ แล้วก็จะเอาไปหั่นค่ะ อันนี้คือปิงทะเลค่ะ จะเอามาล้างอีกรอบหนึ่งค่ะ ก่อนที่จะเอาไปหั่นไปซอย เอาไปทำต้มกระเพาะปลาค่ะ อันนี้คือการหั่นค่ะ เอามาหั่นตัดเป็นชิ้นๆ ก่อนที่จะเอาไปต้มใส่กระเพาะปลาค่ะ อันนี้คือต้มขิงค่ะ ที่จะเอาไปลวกกระเพาะปลาเพื่อดับคาวค่ะ อันนี้คือกระเพาะปลาที่เราล้างแล้วค่ะ เอามาลวกใส่น้ำขิง มันก็จะออกหอมๆน้ำขิงหน่อยค่ะ ส่วนสามชั้นนี่จะต้มจับฉ่ายค่ะ อันนี้คือกระเพาะปลาที่ลวกแล้วค่ะ แล้วก็จะมาบีบล้างน้ำออก คือลวกกับน้ำขิงอ่ะ ขิงที่ต้มดับคาว ส่วนอันนี้คือผัดจับฉ่ายค่ะ หรือว่าต้มจับฉ่าย ต้มใส่หมูสามชั้น รวน ให้มันหอมๆค่ะ รวนใส่กระเทียม แล้วก็มีต้ม ใส่หมูสามชั้น แล้วก็มีเต้าหู้ค่ะ อันนี้คือเต้าหู้ที่ทอดแล้วค่ะ กับหมูสามชั้นเดี๋ยวต้มจับฉ่ายค่ะ นี่คือน้ำซุปที่จะทำจับฉ่าย นี่คือผัดจับฉ่ายค่ะ พอปลาต้มปิงทะเลนี่ ใส่น้ำซุปด้วยค่ะ น้ำสต๊อกหมูสต๊อกไก่ก็ได้ เอามาต้มแบบกระเพาะปลาเฮ็ดกินง่ายๆ ใส่ปิงทะเลมีเห็ดหอมมีกุ้งแห้งค่ะ มีหมูก้อน อันนี้คือกระเพาะปลาที่เราทำให้เสียมค่ะ อันนี้เขาเอิ้นว่าให้เสียมค่ะ ใส่ผักกาดขาวเยอะๆ ใส่ปิงนำค่ะ ใส่ทุกอย่างคือกันนะคะ แล้วแต่ไผชอบค่ะ